ความฝันของเยาวชนไทยที่รักในกีฬาฟุตบอลหลายคน คงเป็นการได้เดินตามรอยแข้งฝีเท้าดี จากแดนลูกหนังอังกฤษ ในปี สองพันสิบสอง ช้างจึงเดินหน้าสานฝัน ด้วยการจับมือกับสโมสรเอเวอร์ตัน ทีมดังถิ่นเมอร์ซี่ไซด์จากลีกอังกฤษ จัดการแข่งขันฟุตบอลเยาวชนรุ่นอายุไม่เกิน สิบสาม ปี ในรายการช้างจูเนียร์คัพ เพื่อคัดเลือกทีมผู้ชนะ บินลัดฟ้าไปหาประสบการณ์ และร่วมฝึกซ้อมกับสโมสรเอเวอร์ตันที่ประเทศอังกฤษ นอกจากนี้ในปี สองพันสิบแปด ช้างยังได้จับมือกับสโมสรเลสเตอร์ซิตี้ แชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษ พาเด็กไทยไปเยือนถึงถิ่น King Power Stadium และให้โอกาสเด็กไทย ได้รับแข่งกับผู้เล่นชุด ยู สิบสี่ ของจิ้งจอกสยาม ที่สำคัญ ช้างจูเนียร์คัพ ยังเป็นแหล่งรวมตัวของเหล่าแมวมอง และสตาฟโค้ชช้างศึก ที่เข้ามาควานหาเยาวชนฝีเท้าดี ที่พร้อมจะก้าวขึ้นมาสู่เส้นทางฟุตบอลระดับอาชีพต่อไป โดยช้างได้พาเยาวชนไทย ไปเก็บประสบการณ์ ณแดนผู้ดีมาแล้วถึง แปด รุ่น และจะยังคงเดินหน้าสานฝัน ให้เยาวชนไทยต่อไป โปรดติดตามต่อไป กับการขยายฐานเยาวชนสู่ เอ อี ซี ใน ChangFootballJourney